เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2566 ภายในอาคารเกียรติยศ 60 ปีโรงเรียนเกาะสมุย กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย นำโดย นางสาววาสนาบรมธนรัตน์ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย พร้อมด้วยสมาชิกกิ่งกาชาดและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเกาะสมุย ได้ออกหน่วยรับบริจาคเลือดยังโรงเรียนเกาะสมุย โดยมีนายบัญญัติพูลผล ผู้อำนวยการโรงเรียนเกาะสมุยให้การต้อนรับ การออกหน่วยรับบริจาคเลือดเคลื่อนที่ครั้งนี้ ได้มีนักเรียนและเจ้าหน้าที่ทหารเรือ จากหน่วยปฏิบัติการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งที่ 661 พร้อมบุคคลภายนอกที่ได้ทราบได้เดินทางมาร่วมบริจาคเลือดในครั้งนี้ ซึ่งการออกหน่วยรับบริจาคเลือดของกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา การบริจาคเลือดเป็นการช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งนับว่าเป็นการเสียสละที่ได้กุศล เพราะเป็นการต่อชีวิตให้ผู้อื่น การบริจาคเลือดจึงเป็นที่นิยมของผู้ที่ใจบุญสำหรับเลือดที่กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยได้รับการบริจาค กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย จะนำไปเก็บไว้ยังคลังเลือดโรงพยาบาลเกาะสมุย เพื่อสำรองไว้ใช้ช่วยชีวิตสำหรับผู้ที่เจ็บป่วย และผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุต่างๆ สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ต้นทานรีสอร์ท ร้านอาหารฮักสมุย